สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายตุ๋ยอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ยายตุ๋ยมานั่งอยู่ในห้องพ่อใหญ่จ้าพี่น้องมานั่งอยู่กับพ่อใหญ่นี่เก้าอี้ <laughs> เก้าอี้พ่อใหญ่แล้วก็เตียงนอนเราเนาะจ้าพ่อใหญ่ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลจ้า ยายตุ๋ยก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนเขาจะส่งแกกลับบ้านแต่ยายตุ๋ยวันนี้มาเตรียมพร้อมจ้ะ เตรียมต้อนรับแก เตรียมหาของที่แกชอบ ของที่แกชอบของที่แกรักก็คือ ของที่แกสะสมจ้ะสแตมป์จ้ะสแตมป์ก็คือสแตมป์ที่ใช้ติดซองจดหมายนี่จ้ะแกเป็นคนที่ชอบชอบมากๆยายตุ๋ยสามารถที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแกรักสแตมป์รักมากกว่ายายตุ๋ยอีก <laughs> มักสแตมป์หลายก็เมียอีหลีจ้ะพี่น้องเล่าหักหลายพ่อใหญ่หักสแตมป์หลายยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ความทรงจำของแกกลับคืนมาก็เลยคิดว่า สิ่งเดียวที่ยายตุ๋ยจะทำได้ก็คือ หาอะไรก็ได้ที่ แกเคยรักแกเคยชอบ เอามาให้แกดู มาให้แกดูแล้วก็ ทำบ่อยๆย้ำๆบ่อยๆถ้าเกิดสมมติแกจ้องแกมองยายตุ๋ยคิดว่านั่นคือสิ่งที่แกสนใจเลยนี่แหละจ้ะก็เลยเตรียม ของสแตมป์ของเราจ้ะพี่น้อง ตั้งไว้เต็มโต๊ะเลยยายตุ๋ยเตรียม ก็เฮ็ดเท่าที่สิเฮ็ดได้จ้ะพี่น้อง ยายตุ๋ยก็จะพยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยายตุ๋ยคิดว่าอย่างน้อยก็ คงจะพอช่วยแกได้บ้างถ้าเกิดสมมุติว่าแกเห็นสิ่งที่แกเคย รักสิ่งที่แกเคยทำอาจจะดึงดูดความสนใจ ทำให้สมองของแก คิดอะไร นึกถึงสิ่งที่แกเคยชอบมา เมื่อคืนนี้ยายตุ๋ยก็มานอนคิดทั้งคืนเลยคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อใหญ่กลับมาแล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ สมองไม่มีความจำ จำอะไรไม่ได้สมองเลอะเลือน แล้วอะไรจะเกิดขึ้นแล้วยายตุ๋ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร อันนี้ยายตุ๋ยก็คิดหนักพอสมควร แต่ยายตุ๋ยก็มีประสบการณ์ คือ คนข้างบ้านของยายตุ๋ยเมื่อก่อน แกเป็นคนที่อายุมากแล้วแล้วทีนี้สมองแกก็คือคนที่อายุมากแล้วสมองจะเป็นพวกเป็นอัลไซเมอร์ จำอะไรไม่ได้คิดอะไรก็ คือพูดวันนี้ พรุ่งนี้ลืมหรือพูดชั่วโมงนี้อีกชั่วโมงถัดไปก็จะลืมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ ยายตุ๋ยเคยไปดูแลแกก็คือลูกสาวของแกอยู่ต่างประเทศแล้วทีนี้เขาให้กุญแจยายตุ๋ยบอกว่าให้ยายตุ๋ยเนี่ยเข้าไปคุยกับแม่เขาหน่อยเอากุญแจเข้าไปเปิดเข้าไปแล้วก็ ยายตุ๋ยต้องไปซื้อไอ้นั่นอะซื้อหนังสือพิมพ์ให้แกทุกวัน ซื้อหนังสือพิมพ์ให้แกทุกวัน ก็เปิดประตูเข้าไปหาแก แกก็คุยดี บางวันคุยดี บางวันก็ตะเพิดไล่ยายตุ๋ย ด่ายายตุ๋ยไปทั่วสารพัดจะด่า อันนี้ยายตุ๋ยก็เข้าใจก็เลยคิดว่า เนี่ยยายตุ๋ยก็ภาวนาถ้าเกิดสมมติว่าพ่อใหญ่กลับมา ภาวนาไม่ให้พ่อใหญ่เป็นอย่างนั้น เพราะว่ายายคนที่ยายตุ๋ยพูดถึง แกก็มีแคร์เหมือนกัน มีแคร์ของแกมา บางทีแกนี่ตะเพิด โยนเสื้อโยนผ้าโยนข้าวของอะไรกระจุยกระจาย ไล่ให้แคร์เขาหนี เนี่ยยายตุ๋ยก็ยังคิดหนักอยู่ว่าพ่อใหญ่กลับมานี่จะมี อาการแบบนั้นหรือเปล่า จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ยายตุ๋ยคิดว่าพ่อใหญ่คงจะไม่มีอาการอย่างนั้นแน่นอน ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นยายตุ๋ยก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุด นี่ยายตุ๋ยก็เตรียมของที่แกรัก ของที่แกรักที่สุดก็คือสแตมป์ แกสะสมสแตมป์ตั้งแต่อยู่โรงเรียนประถม และแกก็รักของแก นี่แหละยายตุ๋ยก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่จะพยายามที่จะดึงดูด ดึงสติของแกกลับคืนมา ถ้าเกิดเป็นอย่างที่คุณหมอก็พูดนะว่าแก ตอนนี้แกไม่รับรู้อะไร แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ายายตุ๋ยเอาของที่แก ชอบมาวางไว้ต่อหน้าแก หรือมาพูดมาคุยทำให้แกเห็นทุกวันทุกวัน นี่อาจจะเบี่ยงเบน สมองของแกอาจจะทำให้แกมีความกระตุ้นสมองของแกให้แกเกิดความ อยากรู้อยากเห็นขึ้นมา ก็อาจจะช่วยได้บ้าง แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะช่วยได้แค่ไหนก็คือจะพยายามทำให้ดีที่สุด ยายตุ๋ยก็สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดจ้าพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดพ่อใหญ่เรามีช่อง YouTube ของเราได้จ้าพี่น้อง แกทำช่อง YouTube ของแกก็คือทำมาพร้อมๆกันกับช่องที่ยายตุ๋ยกำลังทำอยู่ แกเคยบอกกับยายตุ๋ยบอกว่าเธอทำYouTube ของเธอแล้วทำไมเธอไม่ทำ YouTube ให้ฉัน ทำช่องให้ฉันสิฉันจะเอาสแตมป์ของฉันมาโชว์ และฉันก็อยากจะสื่อสารออกไปให้คนเขาเห็นว่าการสะสมสแตมป์มันไม่ใช่แค่ เป็นการสะสมมันสามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้ด้วย พ่อใหญ่นี่แกก็เป็นพ่อค้าขายสแตมป์มาก่อน ก่อนที่แกจะเป็นอัมพาตเมื่อก่อนนี่แกก็ไปตลอนตลอนตลอนขายทุกที่ทุก จังหวัดทุกภาคของประเทศจ้ะพี่น้อง แกก็เลยอยากจะให้ยายตุ๋ยเนี่ยทำเป็นช่อง YouTube ออกมาให้คนเอาสแตมป์ออกมาให้คนเขาเห็นว่าการสะสมสแตมป์นี้มันก็ทำให้ มีความสุขมันก็เป็นงานอดิเรกอาจจะเป็น ธุรกิจการค้า อย่างหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันได้กำไรไม่เยอะแต่มันเป็นความสุขความสุขของ ยายตุ๋ยรู้เลยว่ามันเป็นความสุขของแก ยายตุ๋ยก็ไม่อยากจะขัดใจก็เลยมีช่องสแตมป์ของแก คือชื่อช่องก็เป็นชื่อของยายตุ๋ยเองแล้วก็เป็นนามสกุลของแกก็คือชวีดอแฮมนะคะ ก็เดี๋ยวยายตุ๋ยจะขึ้นเอาไว้ให้ถ้าเกิดพี่น้องคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นนะคะยังไม่เคยเข้าไปดูช่องนี้ ยายตุ๋ยก็อยากจะสานต่อความฝันของแก ฝากเข้าไป ชมเข้าไป ติดตามให้แกด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้แกยายตุ๋ยเอาให้แกดูทุกวันจ้ะเปิดให้แกดูทุกวัน ช่องของเธอนะสแตมของเธอนะนี่มีคนดูไม่เยอะหรอกค่ะแต่มีความสุขมีความสุข แล้วแกก็ไม่ได้ คิดว่าแกจะมาทำเพื่อเงินเพราะว่าแกคิดว่าทำเพื่อที่จะ นำเสนอสแตมของแกแค่นั้น แกก็จะนำเสนอของสะสมของแกก็จะเป็นพวกสแตมป์การ์ดซิก้าอะไรอย่างเงี้ยคือ ของที่แกสะสมทุกอย่างจ้ะแกอยากจะนำเสนอแกคือทำแล้วแกมีความสุขของแกยายตุ๋ยก็โอเคทำให้แกแต่ยายตุ๋ยก็ไม่มีเวลามาก เพราะว่าทำช่องของยายตุ๋ยแล้วช่องของแกนี่ก็คืออาจจะเป็นเดือนแล้วมั้งยายตุ๋ยยังไม่ได้ ลงคลิปให้แกยายตุ๋ยเคยพูดมาตลอดค่ะว่า สิ่งที่ได้มากที่สุดในการทำ YouTube ก็คือได้กัลยาณมิตรที่ดี ทุกวันนี้ยายตุ๋ยมีความสุขความสุขมากๆความสุข ที่ได้มีเพื่อนพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนยายตุ๋ยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณ FC มากๆมันมีความรู้สึกมัน ยายตุ๋ยคิดว่าหลายๆคนก็คงจะมีความรู้สึกเช่นกัน ยายตุ๋ยคิดว่าแทบทุกคนนะจ๊ะต้องมีความรู้สึกคือกันเลยคนที่เฮ็ด YouTube มา บางคอมเมนต์นะคะ มันสื่อให้ยายตุ๋ยเห็นว่าเหมือนกับเป็นญาติผู้ใหญ่ มันมีความสุขมันเหมือนกับว่า มันได้รับความอบอุ่นเวลาอ่านคอมเมนต์ มันทำให้มีความรู้สึกว่า เราไม่เปล่าเปลี่ยว เรามีเพื่อนซึ่งเพื่อนทั่วโลกเลยค่ะ มันน่ารักน่ารักตรงนี้มันน่ารักจริงๆมาเฮ็ด YouTube แรกๆนี่ยายตุ๋ยก็บ่รู้ดอกจ้ะว่า YouTube มันได้เงิน เฮ็ด YouTube ยายตุ๋ยเคยอัดคลิปไปตั้งแต่คลิปแรกจ้ะพี่น้องก็คือเฮ็ดคลิปปลาแดก <laughs> ยายตุ๋ยเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดกต่างแดนเฮ็ดปลาร้าต่างแดนจ้ะพี่น้องคลิปตั้งแต่แรกๆยายตุ๋ยอันนั้น ก็บ่ฮู้อีหยังดอกจ้านั่นเฮ็ดกล้องเฮ็ดอีหยังก็บ่เป็นจริงๆแล้วคนทำ YouTube นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางคนนี่ก็มีงานประจำทำ มีหน้าที่ภาระหน้าที่หลายๆอย่างที่จะต้องทำแต่ก็ต้องทำต้องปลีกตัวปลีกเวลาหาเวลาที่จะมาทำ YouTube ก็เห็นใจหลายๆคนที่ทั้งทำงานทั้งทำ YouTube นะคะมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยค่ะไหนจะต้องมา ออกทำหาทำคลิปทำนู่นทำนี่แล้วก็ต้องมาเยี่ยมยามถามข่าวเพื่อนฝูงด้วยกันแล้วก็ต้องมาตอบคอมเมนต์มันต้องใช้เวลาพอสมควรยายตุ๋ยก็ให้กำลังใจทุกๆคนเลยนะคะยายตุ๋ยก็พยายามจะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ออกไปข้างนอกก็จะ ไปถ่ายสถานที่ต่างๆ พี่น้องเชื่อบ่จ้าว่าคนเฮ็ดยูทูบนี่ม่วน เว้ากันม่วนม่วน แล้วก็พี่น้องป้องปายเฮา แล้วก็พี่น้อง FC เฮาแต่ละคน บ่ว่าสิอยู่ไสอยู่ไส เว้ากันม่วนจ้าพี่น้อง เอาง่ายๆว่าบ้านยูทูบบ้านนี้เป็นบ้านที่สร้างคนมาให้เป็นคนดีจ้าพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนตั้งใจเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ ตั้งใจเฮ็ด ผลิตคลิปออกมา พี่น้อง FC ของหมู่เฮาทุกคนเพิ่นก็น่ารักทุกคนคือกัน ก็มีคอมเมนต์ คันคอมเมนต์ใดที่คิดว่าบ่สบายใจ ก็บ่ต้องไปคิดอิหยังหลายเด้อจ้า ให้คิดว่าเหรียญมีสองด้านเนาะจ้าเนาะ ก็คือมันก็มีทั้งด้านบวกด้านลบนะจ้าพี่น้อง ก็เฮ็ดไปจ้า เฮาเฮ็ดไปให้ดีที่สุดเท่านั้นล่ะเนาะจ้าเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ยายตุ๋ยก็มาเว้าส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยก็สิไปเตรียมของเตรียมอิหยังเพิ่มที่สิเอาไว้ให้พ่อใหญ่ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมยายตุ๋ย ก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ยายตุ๋ยนำเด้อจ้าเด้อ ยายตุ๋ยก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองป้องกัน พี่น้องป้องปาย FC ทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า